รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลองเที่ยวดู ยี่สิบห้า Unseen New Series Game
เกมแข่งเที่ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะพาทุกคนท่องเที่ยวไปทั่วเมืองไทยกับไลฟ์สไตล์ของผู้แข่งขันวันนี้ครับ
บอกเลยว่าวันนี้พิเศษสุดๆ ธรรมดาเวลาเรา on air เนี่ยเราจะได้ไปเที่ยวกัน สอง จังหวัด
ครับ
แต่วันนี้เราไปกันถึง สาม จังหวัดด้วยกัน
โอ้โห
นะครับผม
สนุกแน่นอน
มีร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
มีสุรินทร์
สุรินทร์
มีโคราช
มีโคราชครับ
นะครับผม แล้วนักท่องเที่ยวของเราแต่ละทีมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ วันนี้อยากดูเขา present เหลือเกินเพราะ สาม ทีมต้องมันแย่งกันนะครับผม ด้วยการ present เพื่อชิงแพ็กเกจเที่ยวสุดหรูจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้บอกเลยว่าต้องเพลิดเพลินมากสำหรับ commentator ของเรานะครับ
อืม
และก็ผู้ใหญ่จากการท่องเที่ยวประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกับเขาก่อนเลยดีกว่านะครับผมดีเจบุ๊กโกะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะขอขอสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ตั๊กครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะเมตตาปานีตักด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ และดีเจมะตูม
สวัสดีฮะท่านฮะ
โอ้โหผู้ใหญ่จากการท่องเที่ยวประเทศไทยวันนี้ก็มากันสามท่านเช่นเดียวกันใช่ไหมครับพี่ป๊อกครับ
สามท่านเลยครับวันนี้ฮะ ท่านแรกนะครับผมคุณภาวนาประจิตนะครับผมผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่สองนะครับคุณสุชารัตน์แสงอรุณผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสุรินทร์ถิ่นช้างใหัญ่ค่ะ
สวัสดีคร บ
ชอบขี่ช้างฮะ
ครับท่านสุดท้ายนะครับผมคุณสิทธิชัยอินทุปภานะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้บอกเลยสนุกแน่นอน
แน่นอนครับ
แล้วไม่รู้ว่าเส้นทางการท่องเที่ยวของแต่ละทีมนั้นจะเป็นยังไง Unseen วันนี้ถึงสามจังหวัดเราจะได้เห็นอะไรบ้างครับพี่
สนุกมากนะครับอย่างจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ฮะ
โลกของช้างถ้าพูดถึงสุรินทร์แล้วไปที่ไหนไม่ได้
อ่า อืม
สัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็คือช้างไทยนี่แหละครับ
ช้าง กับผ้าไหม
โอ้โหสวยงาม
ใช่ไหม นะฮะ
ผ้าไหมเนี่ยนะในชีวิตนี้ผมได้จับผ้าไหมละผืนละหกแสนบาท
ฮะ
หกแสนเลยเหรอ
ทำไมแพงอ่ะดิ้นทองเหรอฮะ
แพงมากเลย
อือฮึ
ทองเยอะมากเลย
อยากเห็นเลยอยากรู้อยากได้เลยค่ะ
ต้องแบบแบบทำด้วยมืออะไรแน่ๆเลย
มีมี มีตัดชั่งกิโลขายไหมฮะหรือ
หนูค่ะนั้นมันทองม้วนค่ะ
ตูมจ๋าครับผม
ไปแล้วต่อร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับเป็นหอที่ดูวิวได้สามร้อยหกสิบองศา
อืม
ชื่อหอโหวดครับ
และโคราชล่ะโคราชนี่เราไปบ่อยนะความ unseen ของโคราชคือ
โคราชเนี่ยฮะตอนนี้นะโรงไฟฟ้าเนี่ยโดยปกติแล้วนะไม่มีใครที่จะเข้าไปเที่ยวกันหรอกถูกไหมฮะ
ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าททท.ได้เห็นว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยก็เหมือนกับว่ากลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใต้พิภพ
อืมก็คืออยู่ใต้ดิน
ใต้ดินเลยครับผม
แล้วข้างใต้เป็นอะไรพี่
นี่แหละครับต้องไปติดตามชมกัน
เดี๋ยวต้องติดตามชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกับตัวแทนนักท่องเที่ยวของเราของแต่ละจังหวัดดีกว่า
ใช่ครับ
เริ่มต้นด้วยร้อยเอ็ดก่อนเลยนะครับผมพี่ตุ๊กกี้กับนุ่นครับต่อด้วยสุรินทร์นะครับผม
ร้อย
โกติบอลครับ และโคราชพี่นุ้ยกับพี่ตุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
โอ๊ยมันเป็นรายการที่คึกคืนดีนะครับ
พี่นุ้ยมาแบบนี้จะมีลำเอียงปะครับ
เฮ้ยนั่นนะครับ
ใช่
จะมีลำเอียงหรือเปล่า
คุณลำเอียงเปล่า
ไม่ต้องกลัวการตัดสินในวันนี้นะพี่ตั๊กเนี่ยจะเป็นกลางที่สุดดูกรรมการมีทั้งหมดสามคนเห็นไหมเขาให้แม่นั่งกลาง
แต่ว่าดูดูตรงคณะกรรมการ commentator สามคนฝั่งนี้นะดูเหมือนอวกาศยังไงไม่รู้
ทำไมนะ
ซ้ายก็ดวงดาวขวาก็ดวงดาวตรงกลางนั่นเป็นหลุมดำ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จ้าแต่งตัวยังก็หลุมขี้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่พูดบ้างสิ
ก็ไม่รู้ไงตอนแรกนึกว่าไอ้เขาบอก
ด้วยกันบ่อย
นึกว่ากรรมการอีกคนคือเจเน็ตเขียวผมก็จำไม่ได้
เอามาพูดถึงเรื่องเส้นทางการท่องเที่ยวความ unseen ของเราดีกว่ากับลองเที่ยวดู ยี่สิบห้า Unseen ไปร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
คือจะบอกว่าเมืองร้อยเอ็ดเป็นเมืองดิ
เอาเลย
จากพูดบ้านเลยพูดบ้านเลย
เมืองร้อยเอ็ดเป็นเมืองนาเที่ยวเป็นเมืองร่องที่นาไปมากๆเลยค่ะเมื่อนี้สิบห้าไปเที่ยวร้อยเอ็ดพร้อมบ่ค่ะ
สุรินทร์ล่ะ
สุรินทร์เนี่ยบอกว่าร้อยเอ็ดเนี่ยสุรินทร์นะนครราชสีมาจังหวัดสุรินทร์นี่บอกเลยทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนไปสู่จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์ของเราเป็นถิ่นนาเที่ยวมากๆ
อันนี้เป็นตอนที่ไหน
ทำไมทุกอย่างต้องมีต
รอเรือจะ
เรือชัดมากครับ
คนสุรินทร์นี่รอเรือจะชัดเจน
ต้องบอกเลยว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ช้างก็ใหญ่อยู่แล้ว
ช้างด้วยไงช้าง
เฮ้ยอันนั้นเขาเสียวอันนี้เขาว้าวอย่าให้น้อยหน้าเขานะ
ไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว
ผมนี่ราชสีมาบ้างดีกว่า
เลยครับ
โคราชครับพี่นุ้ย
ถ้าไม่ใหญ่ไม่ไปแน่นอน
ถูกต้องพี่นุ้ย
นะครับโดยเฉพาะนี่ก่อนจะไปถึงโคราชเนี่ยเราก็ต้องไปลำตะคอง
ถูกต้องครับ
ลำตะคองนี่ตอนนี้น้ำกำลังเจิ่งนองเลยแล้วก็ขึ้นไปดูที่กักเก็บน้ำบนเขาได้บ่ายโมงครึ่งวันนั้นเลยเลยไปชั่วโมงครึ่ง
แต่ต้องบอกว่าที่สำคัญเนี่ยนะคือได้ไปดูการปลูกต้นไม้แบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นในนี้แหละ
ไม้มะค่าโมง
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับ
ใช่ครับผม
แสดงว่ามีหลาย Amazing แน่นอนวันนี้ถึงสามจังหวัดด้วยกันอยากไปแล้วอยากดูแล้วอ้าวเชิญประจำที่เลยครับ
ถ้าทุกท่านเนี่ยลองเที่ยวลองเปิดใจไปจังหวัดเมืองรองอาจจะทำให้ท่านพบอะไรใหม่ๆในชีวิตมุมมิติใหม่ๆแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ
ไม่ถามก็ถามบอลดีกว่า
เออถ้าจะอยากอยากได้ไลน์ได้เบอร์เดี๋ยวไปคุยส่วนตัวทีหลัง